น้ำช็อกโกแลต
ตรงนี้เหรอ
นั่นน่ะอ่ะแบ่งตักให้มาก่อน
โอ้
น่าอร่อยอะค่ะน่ะ
มันละลาย
เอา
เจ้าตัวหั่นเฟย
อ่าเดี๋ยว
หั่น
มาหั่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
แบบนี้ชืบ
เป็นเหรอ
ชืบไปเหรอ
หั่นสวยๆหน่อยลูกนี่อย่างนี้ นี่อย่างนี้
มามาทำจุดสัญลักษณ์เอาไว้
นี่มันเกะกะนะ
เออ
อืม แหวะ จุด
น้ำตาลไงลูก
อ่า
น้ำตาลมีขี้ฝุ่นเปล่า
เย่
อืม
อืมเดี๋ยวบานาหัน
อ่านาน
มาอยากจะหั่นแบบไหนหั่น
หั่นเป็นสามเหลี่ยมเลย
ก็อย่างนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยมาอย่างนี้แบ่งครึ่งง่าย
อันนี้ก่อนก็ได้อ่ะป้าจะ
อ่าหนูตักให้หมาม่าก่อน
ได้ไหมหั่นหั่นก่อน
ไม่หั่นอย่างนี้ก่อนแล้วก็ค่อยแฉกอย่างนี้เพราะว่าอันนี้มันไม่มีแบ่งให้
หนูจะเอาหน้าหมู
มาเอาเล็กๆ
อ่าแล้วก็มีดมีดช้อนไปข้างล่าง
นี่เหยียบ
อืม
นี่ท่าทางอร่อย
หนูไม่เอาของหนู
ให้มาม้าเวลาเดี๋ยว
ไม่เอาอะไรของหนู
อ่าแล้วก็บอกให้มาม้าอ่า
ของมาม่า มาม่าค่ะ
อุ้ยจานมีแต่ขี้ฝุ่น
เอาของ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขี้ฝุ่นมันเป็นไอ้นี่
ใครเอาขอให้ร่ำรวย
อ่าเอามา มีหั่นตรงหน้าเลยป่ะหลบหน้า
ไม่ ไม่ไม่
อันนี้ชิ้นใหญ่เลยเหรอ
อืม
อันนี้สิหลบมา
ไม่
หนูอยากได้หมูอ่ะ
เดี๋ยว ของใครหมูใคร
อ่า
หมูของอันนาไงลูก
มาต้องเอามือจับตรงนี้ด้วย
ไม่มีช้อนเหรอลูก
เอออ่าให้น้อง
อืม
อ่าให้น้อง
อร่อยอ่ะ
ให้ป้าก่อนให้ป้าก่อนอันนี้ของป้าอ่าอ่าหุ้ยน้องมันอยากได้หมูอ่ะให้หมูมัน
เออใครก็ได้
เฮ้ยอร่อยอ่ะ
เฮ้ยทำมาทำไมเยอะ
เยอะเกินไป
ดูดูดูมันให้ดูมันให้
ป๊าแก
มือจับมือจับไว้
อืม
อ่าอ่าให้น้อง
มาส่งมาดิ
มีนาคนเดียว
ส่งสองมือ ส่งสองมือ
อ่าส่งสองมือเร็ว
นอกนั้นของอนนาหมดเลย
ป้าจานให้นะ
ขอบใจ
อืมต้องมองกล้องยิ้มแล้วอุ้ยตายแล้ว
อ่านี่ของอนาเอง
ตัดเองทำเอง
อ่า
เออเป็นรูปหัวหมวยเลย
อร่อยอ่ะอันนา
ชิ้นใหญ่นี่เลยอ่ะ
ไม่พอกินไม่อีนี่
กินเยอะไปอ่า
กินเยอะเกินไปลูกเดี๋ยวอ้วน
กดแล้วก็รูดอ่า
เอาชิ้นนี้นี่
มาเอาชิ้นนี้
ไม่ไม่เอา
อืมชิ้นนี้เดียนนะ
ใจร้ายกับหนูว้ายเค้กไม่สวยแล้วว้ายติดเห็ดด้วย
อุ้ย อย่าว่าอย่าอย่า ล้วงเข้าไปลึกๆแย่มันลึกๆอืม
โอ้ย โอ้ย
เราใช้มือช่วยดิ
อืม
เชื่อ
อืมมา
ไม่มีช้อนเหรอคะ
อ้าว
ชิ้นนี้ของหนู
หยิบช้อนดิลูกหนูก็ใช้ช้อนกินเนี่ยมาม่าใช้กินจะหมดอยู่แล้ว
มาลูกตอน อ่ะ
อืมอร่อยเนาะ
อืม
ว่าเราอะช้อนเยอะแยะดูผมไอ้ว่าดิ
อืม
อืม
ใช้ช้อนกาแฟ แป๊บๆนี่ ดูผมเอวาดิ
จ้าทำไม
นั่งเลอะครีมนี่นั่งเก้าอี้นี้ลูกเก้าอี้พิเศษ
นั่งก็นั่ง เอามันมันมัน มันมันมัน
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ตอนนี้นากี่ขวบแล้วคะ
เก้าค่ะ
นาจะดื้อไหมคะ
ไม่ค่ะ ไม่รับรองนะคะ
ค่ะ
เนื้อเก้าขวบแล้วเขาต้องไม่ดื้อ
อร่อยอ่ะ
ดู อร่อยไหมหวา
เค้กที่แบ่งครึ่งโดยอันนาเอง
เยอะจังเลยเค้ก ต้องชิ้นเล็ก
เปลี่ยนชิ้นกัน
ๆมันใหญ่ลูกหมาม่ากินเป็นพิธี
หนูอยากได้ชิ้นเนี้ย
โอ้หนูหนูกินตะกี้นี้ไปก็เท่ากับหนูกินชิ้นนี้ไปแล้วลูกเพราะฉะนั้น หนูกินไม่หมดใช่ป่ะหนูก็ไปไปวางไว้กินมื้อต่อไป อ่ะจริงๆนะ ให้หนูเค้กอ่ะ
ไอ้ว่าเร็ว
เราต้องให้ชิ้นเล็ก
ไอ้ว่าอวยพรพี่นาหน่อยดิ
ๆบอกเลยอันนาอย่าดื้อกับแม่นะ
อันนาอย่าเลือกกับแม่นะ
ยังไงอีก
แค่นี้แหละ
เอาสามข้อดิข้อเดียว
ขอให้รวยๆ
อ่า
อืมนายังเด็กอะลูก
แล้วอะไรอีกข้อนึง
อันนาต้องรักน้องมากๆนะ
และ อันนา อันนาต้องไม่ดื้อกับแม่นะ
อ่าแล้วอะไรอีกข้อนึง
เวลาสอนน้องอ่านหนังสืออ่ะห้ามตีน้องนะ
ตีแน่
อืม
ห้าอ่านห้าอ่าน จะ โค้ง เที่ยว โค้งเขี้ยวเซไปเซมา
อีวาปวดฉี่ป่ะ